นี่พอเรารู้สึกกายรู้สึกใจได้แล้วเนี่ย เรียกว่าจิตเรามีสมาธิแล้วก็มีสติที่ดีแล้ว ต่อไปก็ถึงขั้นสุดท้ายของการปฏิบัติเรียกว่าขั้นเจริญปัญญา การเจริญปัญญาไม่ใช่การนั่งคิดเรื่องกายเรื่องใจนะไม่ใช่การคิดธรรมะไม่ใช่การคิดเรื่องไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาอะไร การเจริญปัญญาเนี่ยก็คือการเห็นความจริงนะ ของร่างกายการเห็นความจริงของจิตใจ อย่างเรานั่งอยู่เงี้ยเรารู้สึกอยู่เห็นร่างกายเรานั่งอยู่เนี่ย นั่งดูไปเรื่อยๆนะไม่ต้องกังวลว่าจะเจริญปัญญายังไง นั่งไปเรื่อยๆไปเดี๋ยวเดียวก็เมื่อยนะเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยนะ ความปวดความเมื่อยมันเกิดขึ้นในร่างกายมันบีบคั้น ทำให้เราต้องขยับตัวเปลี่ยนอิริยาบถเพื่อหนีความทุกข์ไป เหมือนจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา จะนั่งอยู่ก็ทุกข์นะต้องขยับไปขยับมาจะยืนจะเดินจะนอนก็ทุกข์กลางคืนนอนก็ต้องนอนพลิกซ้ายพลิกขวาเพราะมันทุกข์ แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยสนใจในร่างกายของเราเองมันทุกข์เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ อย่างมันเมื่อยขึ้นมาเราก็พลิกซ้ายพลิกขวาแก้เมื่อยไปแล้ว เรายังไม่ทันเห็นเลยว่ามันทุกข์ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคอยรู้สึกอยู่ในร่างกายตัวเองเรื่อยๆร่างกายมันปวดมันเมื่อยขึ้นมาก็คอยรู้ทันนะรู้แล้วค่อยเปลี่ยนอิริยาบถทีหลังนะค่อยขยับ ก่อนจะขยับเนี่ยรู้ซะก่อนว่ามันทุกข์ เนี่ยคอยดูความจริงไปนะร่างกายนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ พอเราเห็นซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยต่อไปความยึดถือในร่างกายเนี่ยมันจะลดลง ที่ผ่านมาเราคิดว่าร่างกายเป็นของดีเป็นของวิเศษนะเราหวงแหนในร่างกายนี้มาก แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีสติเรียนรู้อยู่ในร่างกายนี้เนืองๆดูบ่อยๆเราจะเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่ใช่ของดีไม่ใช่ของวิเศษไม่ใช่ของที่น่ารักไม่ใช่ของที่น่าหวงแหน มันคือตัวทุกข์แท้ๆเลย ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นความจริงว่าร่างกายนี้เป็นตัวทุกข์นะพอร่างกายมันแก่ เราจะไม่รู้สึกว่าเราแก่แต่เราจะเห็นว่าตัวทุกข์มันแก่สมน้ำหน้ามัน เวลาร่างกายมันเจ็บป่วยนะเราจะไม่รู้สึกว่าร่างกายของเราเจ็บป่วย แต่เราจะรู้สึกว่าตัวทุกข์มันเจ็บ เวลาจะตายก็ตัวทุกข์จะตายไม่ใช่ตัวดีตัววิเศษตาย เพราะงั้นเราจะไม่หวงแหนในร่างกายนี้ เมื่อเราไม่รักใคร่หวงแหนในร่างกายนี้เราจะไม่ทุกข์เพราะร่างกายอีกต่อไป